กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเล็ก
น้องเล็ก
พี่สอง
อยู่ให้ห่างน้องสาวฉันเลยนะ คุณหลอกล่อให้น้องสาวฉันมาหาถึงบ้านทำไมอ่ะ
ผมเนี่ยนะเป็นคนหลอก
ก็คุณนั่นแหละจะใครซะอีกอ่ะ
ไม่ใช่นะพี่สอง พี่ภูมิไม่ได้ชวนน้องเล็กมาน้อง
เงียบ หยุดปกป้องเขาได้แล้วน้องเล็ก พี่จัดการเองออกไปก่อน
ไม่น้องเล็กอยากอธิบายก่อน
น้องเล็กออกไปก่อน
พี่ภูมิเขาไม่ได้ชวนน้องเล็กมา
ไป
น้องเล็กมาเอง
น้องเล็กออกไปก่อน
ไม่พี่สองน้องเล็กมาเองจริงๆ
ฟังพี่
พี่สอง พี่สอง พี่สองเปิดประตู
มันนี่เลย
พี่สอง พี่ภูมิเขาไม่ได้ชวนน้องเล็กมานะคะ น้องเล็กมาเอง พี่ภูมิไม่ได้ชวนน้องเล็กมาพี่สอง
ทำไมอ่ะ คุณคิดถึงผมเหรอ ถ้าคิดถึงอ่ะก็โทรหาผมสิไม่ต้องมาหาผมที่บ้าน
เล่นบ้าอะไรอยู่ฮะ อยู่ๆก็ลาออกจากวรรณจักรกรุ๊ปปั่นหัวพี่หนึ่งให้หัวหมุน นี่ยังชักจูงน้องเล็กให้มาหาถึงบ้านอีกอะ
เอาให้ครบสิ ผมยังปั่นหัวคุณให้คุณตามมาหึงผมถึงที่บ้านได้เลย
ฉันไม่ได้หึง แล้วคุณก็ไม่มีทางปั่นหัวฉันได้
แล้วคุณตามมาทำไม
ฉันมาตามน้องสาวฉันกลับบ้าน
ไม่อยากตามผมกลับไปบ้างเหรอ
ไม่อะ ฉันดีใจมากที่คุณไปซะได้
ผมได้ยินแบบนี้ผมเสียใจนะเนี่ย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมทำอะไรผิด คุณถึงได้ไล่ผมยังกับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ คุณบอกผมหน่อยสิ ผมทำอะไรผิดเหรอ
คุณทำอะไร คุณก็รู้ดีอยู่แก่ใจ ไม่ต้องให้ฉันสาธยายหรอก
อ๋อ ผมนึกออกละ ผมผิด ที่ผมทำให้คุณรักผมไง
หยุดพูดว่าฉันรักคุณนะ
คุณรักผม
ฉันไม่ได้รักคุณ
คุณรักผมแต่รักของเรามันไม่ได้ไปต่อก็เพราะคุณไง แล้วพอผมจะมาเป็นแฟนกับพี่สาวคุณ คุณก็เลยเจ็บปวดมากใช่ไหม
หยุดพูด
ผมไม่หยุด คุณรักผม คุณก็เลยพยายามใส่ร้าย พยายามขัดขวาง ทำให้พี่สาวคุณเกลียดผมใช่ไหมล่ะ
ฉันบอกให้หยุดพูดไงหยุดพูดสิ
คุณนั่นแหละหยุดทำร้ายผมสักที
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย
นี่ ผมไม่ปล่อยคุณนั่นแหละหยุดแล้วถ้าคุณยังไม่หยุดเนี่ย ผมจะจูบคุณต่อหน้าน้องสาวคุณ น้องคุณรู้ไปแล้วว่าเราเคยเป็นอะไรกันดีไหม
ฉันไม่เคยเป็นอะไรกับคุณ ก็แค่บังเอิญมารู้จัก
บังเอิญมาได้รักกันต่างหาก
แต่คุณเลิกพี่หนึ่งไปแล้วไง จะมาย้ำซ้ำซากทำไม ปล่อย บอกให้ปล่อย ปล่อยสิ
พี่สอง พี่สอง เปิดประตูให้น้องเล็กหน่อยค่ะ เดี๋ยวน้องเล็กอธิบายให้ฟัง
ฉันบอกว่าฉันเจ็บ
อ๊ะ
น้องเล็ก